ครับมาถึงรถเก๋งซีดานยอดนิยมรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ที่ช่วงนี้ผมสังเกตแปลกๆ มันมีความรู้สึกว่ามันมีรถรุ่นนี้สภาพดีๆ สวยๆ ออกมาปล่อยของเยอะมากนะครับ แล้วก็เหมือน มีคนต้อนรับให้เป็นอย่างดีนะ รุ่นนี้นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ มันคือโตโยต้าโคโรนารุ่นท้ายโด่งนะครับ ท้ายโด่งนี่โอ้โห บอกตรงใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับมันสร้างปรากฏการณ์นะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามันเป็นเหมือนมันเป็นรุ่นเดียวของโตโยต้าที่ ใหญ่มาก รุ่นนี้มันจะมีทั้งเครื่อง 2,000 และ 1,600 นะ จนจบลายนี้ปุ๊บเนี่ยเขาปิดลายเลย ปิดลายโคโรนานี่ออกไปเลย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอัลติสคือให้คันเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ข้ามไปอีกรุ่นหนึ่งเป็นแคมรี่เหมือนเขา split ออกเป็นสอง ลายรถนะครับนะฮะเพื่อแยก การตลาดให้มันชัดเจนนะ ตัวนี้เลยเป็นรุ่นที่ ก่อนหน้านี้มันก็เก่ากะโหลกกะลา <laughs> จน ไม่ไหวเหมือนกันนะ แต่พอมันนานมากๆเข้าตอนนี้มันเหมือนมันถึงรอบที่ต้องทำ fitment จัดทรงกันใหม่เนี่ย มันก็เลยได้เห็นรถรุ่นนี้ที่กลับมาสภาพดีๆที่เยอะมากนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ดูสภาพ ถูก fitment มาแล้วน่าสนใจมากๆทีเดียว คันนี้เครื่อง 4 อะไรนะ 4 SFE หรือไงเนี่ยนะ เหมือนจะเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะ เห็นไหมฮะเขาก็แต่งนะ เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไรครบเลยนะ ล้อใช้ล้อขาวล้อ TE นะ ดูจากล้อน่าจะ คงสัก 16 แล้วมั้งไม่มั่นใจไม่ถึง 17 นะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ที่เหลือภายในก็ไม่ได้หวือหวาฉูดฉาดนะครับ ไม่ได้หวือหวาฉูดฉาดที่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้เครื่องตัวนี้สเปคนี้บล็อกนี้นี่มันเป็นเครื่องเดิมของรถไหมนะฮะ แต่ก็มันคือเครื่องโตโยต้านะ มันก็จะไม่ต้องกังวลใจอะไรใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับบล็อกเดิมเขาก็ลงกันได้ แล้วก็นี่มีเดินปลั๊กสายไฟใหม่ก็ช่วยเรื่องระบบไฟรถก็น่าจะนิ่งแล้วก็ smooth ขึ้นเยอะนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องระบบไฟ ไหนจะต้องไปรองรับแอร์รองรับอุปกรณ์ต่างๆ สภาพก็ดีสีก็ดีก็เรียกว่าเก็บงานไปแล้วทั้งคันนะ คันนี้ไม่น่ากังวลนะครับ ถ้าชอบใจสนใจนี่ผมว่ารีบติดต่อไปก็ดีนะ คันนี้ไม่น่าอยู่นานนะ ไปดูราคากันครับ น่าจะถูกใจอยู่ครับ ไม่โหดร้ายเลยนะ Toyota Corona ST 191 2.0 SEG คือเครื่อง 2,000 ครับ เกียร์ธรรมดาปี 97 รถบ้านสภาพดีราคาเท่าไหร่ 82,000 บาท 82,000 บาทกับสภาพที่เห็นผมว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจไม่ถูกและไม่แพงครับ แต่ก็เรียกว่าได้สภาพที่มาแล้วก็ขับได้เลยไม่เคอะเขินนะครับ โอ้โห คันใหญ่มโหฬารด้วยสิรุ่นนี้บอกให้เลย นั่งกัน พื้นที่เหลือเฟือครับ พื้นที่เหลือเฟือนะ ก็ถ้าชอบใจรีบติดต่อหาผู้ขายก็โดยตรงตามลิงก์ด้านล่างครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ และกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำครับ